thaithai เมาส์ทูเม้าส์
มากันต่อเลยนะคะไทยไทยเมาส์ทูเมาส์ในช่วงนี้ของเราค่ะก็เป็นเรื่องราวข่าวสารในวงการลูกทุ่งกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับหนุ่มคนนี้นะคะหน้าหล่อมากๆนะคะ
ครับผม ครับ อืม
อย่างน้องโฟกัสกิตติคุณนั่นเองนะคะที่เรียกว่าเป็นหนุ่มอีสานหน้าหวานที่มีรอยยิ้มแบบกระจะกระชากใจสาวๆไม่ยงไม่ยกเนี่ยโอ้ย
ครับผม ถูกต้อง โอ้โฮ ประมาณนั้นเลยนะครับ
มีฉายาด้วยแม่นะเทพบุตรลูกทุ่งอีสานนั่นเองนะคะ
ครับ โอ้โฮใช้คำว่าเทพบุตรเลยนะ
เป๊ะมากนะบอกเลยว่าวันนี้นะคะน้องขอส่งงานเพลงใหม่ค่ะ
นี่ ครับ
พร้อมกับสังกัดใหม่ด้วยนะคะ งานเพลงตีห้าหน้าเซเว่นนะคะ
คืออยากฟังอะ <chuckles> เออ
ไม่รู้ไปทำอะไรตรงนั้นตีห้าหน้าเซเว่นนะคะ
ตีห้านะ เซ เซเว่นเปิด ยี่สิบสี่ ไง เออ
นั่นน่ะสิทำไมต้องไปตีห้าด้วยนะคะ
เอออาจจะเพิ่งกลับบ้านอา
หรือยังไงนะคะก็เรียกว่านะคะมาอยู่ในสังกัดของค่ายลูกทุ่งเม็ดแคทนั่นเองนะคะ
ครับ
เรียกคะแนนสงสารจากสาวๆทั่วประเทศจะเป็นยังไงติดตามข่าวในช่วงนี้ค่ะ
นี่เลย ตีห้าหน้าเซเว่นนะฮะ ซิงเกิลใหม่จากโฟกัส กิตติคุณครับ
นี่เป็นไงล่ะเทพบุตรไหมล่ะ
น้องโฟกัสครับ โอ้โหหน้าคมเข้มเลยนะตอนแรกก็คุย
ใช่
หน้าคล้ายๆน้ำระพีพัฒน์เหมือนกันเนาะ
แอบคล้ายบางมุมนะ
เออ นะครับผม
ก็
นี่ฮะ
นี
น้องโฟกัส
่
กิตติคุณคำเพราะนะฮะหนุ่มอีสานหน้าหวานนะครับ
อืม
ผู้มีรอยยิ้มกระชากใจสาวๆเลยนะครับ จากจังหวัดยโสธรนะฮะ ฉายาเทพบุตรลูกทุ่งอีสานนะครับที่ล่าสุดเนี่ยก็ส่งเพลงใหม่พร้อมกับสังกัดใหม่นะฮะ
อืม
ชื่อเพลงว่าตีห้าหน้าเซเว่น
ค่ะ
จากสังกัดค่ายลูกทุ่ง แมทแคช ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เรียกคะแนนสงสารจากสาวๆเนี่ยได้ทั่วประเทศแล้ววันนี้
อืม นะคะ
คือได้ฟังกันแล้วนะครับ
โฟกัสเนี่ยก็บอกว่าหลังจากที่ปล่อยเพลงแรกไปนะคะออยไอแมนบอนะคะไปเมื่อปลายปีที่แล้วสักพักหนึ่งเนี่ย
อืม อืม
ก็มาเจอกับสถานการณ์ช่วงโควิด สิบเก้า พอดี ตอนนั้นกระแสเพลงเนี่ยกำลังมาเลยครับ
ครับ
งานกำลังมีเรื่อยๆนะทำให้งานที่วางไว้เนี่ยต้องหยุดทุกอย่างเลย ตอนนั้นเนี่ยบอกเลยว่าผมค่อนข้างเครียด
อืม
แล้วก็ท้อมากเหมือนกัน
ครับ
เคยคิดที่จะออกจากวงการเลยนะ แล้วกลับไปบ้านต่างจังหวัดไปหาอะไรอย่างอื่นทำเลยดีกว่าไหมนะ
อืม อื
แต่ไม่นานมานี้ก็มีผู้ใหญ่นะคะได้เรียกไปคุยว่าเออมีงานเพลงใหม่นะ
ม
เพลงนี้เนี่ยยังสนใจอยู่ไหมนะคะโฟกัสก็บอกว่า
อ้อ ไม่ลังเลเลยนะ
ไม่ลังเลเลยนะคะ ทั้งดนตรีแล้วก็เนื้อเพลงเนี่ยเป็นอีกแนวที่ผมอยากทำแล้วก็ดีใจที่จะได้มีผลงานเพลงใหม่ด้วย
อ
อืมื
ม ที่สำคัญต้องบอกว่าเพลงนี้เนี่ยเขายังได้มีโอกาสร่วมงานกับพี่แมวจีรศักดิ์เป็นครั้งแรกด้วยนะ
ค่ะ
พี่แมวเนี่ยเป็นคนน่ารักมากๆครับ
ค่ะ
ให้ความเป็นกันเองจนผมเนี่ยรู้สึกเหมือนแกเนี่ยเป็นพี่ชายของผมเลยนะครับพี่แมวก็ยังได้คอยแนะนำเทคนิคต่างๆ
อืม
วิธีการถ่ายทอดการเล่าเรื่องของเพลงให้ผมด้วยนะครับ ทำให้เพลงนี้ออกมาได้อย่างที่ตั้งใจมากเลยนะฮะ สำหรับเพลงตีห้าหน้าเซเว่น
อืม
ผมก็ตั้งใจมากๆนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นแนวที่อยากจะทำอยู่แล้วนะครับ และยังห่างจากเพลงแรกที่ปล่อยไปถึง หนึ่ง ปี นะครับเรียกว่าเหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่สำหรับผมเลยก็ว่าได้นะครับก็หวังว่าทุกคนนะฮะจะชอบด้วยก็ฝากเอาไว้ด้วยนะสำหรับเพลงใหม่ของเขาตีห้าหน้าเซเว่นไว้ในใจทุกคนด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนมิวสิกวิดีโอก็ชมพร้อมกันวันที่ สิบสองพฤศจิกายนนี้แน่นอนใช่
อ๋อเร็วๆนี้แล้วนะคะ อีกไม่กี่วันนะ
เออ
ก็เรียกว่านะคะเขาบอกว่าชอบไม่ชอบยังไงก็ติชมเข้ามาได้นะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่าเพลงนี้กระแสดี จะมีงานเพลงต่อไปให้แฟนๆได้ติดตามกันอย่างแน่นอนนะจ๊ะนี่
ใช่ ช่วงนี้
น้องค่ะ
ช่วงนี้ถ้าถ้าดังก็ดังเลยแหละนะเพราะว่าอีวงอีเวนต์ก็ยังได้อยู่
ใช่ อืม
แต่ตอนนั้นเนี่ยเข้าใจเลยว่าหลายคนก็ติดโควิดนะกิจกรรมอะไรต่างๆการโปรโมทโอ้โหมันก็ขัดกันไปหมดเลย
ยกเลิกไปก่อนเนาะ อืม ค่ะ
นะแต่ปีนี้ก็มาลากมาจะสิ้นปีละกับซิงเกิลใหม่ของเขา เอ็ม วี วันที่ สิบสอง
อืม
สิบสอง วันน่าจะเป็นวันศุกร์ไหม
น่าจะเช้าวันที่สิบ
วันพฤหัสเนี้ยพฤหัสอ่ะศุกร์สิบสามป่ะ
พฤหัสพฤหัสสิบสองใช
ใช่ไหมคะอ่า
่ ค่ะ ก็เรียกว่าติดตามความเคลื่อนไหวของน้องโฟกัสกันได้นะคะ
ครับผม
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพลงมาเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวช่องไทยๆของเรามีมาเปิดให้ทุกคนได้ชมได้ฟังกันอย่างแน่นอนค่ะ
อืม ครับผม
thaithai เมาส์ทูเม้าส์